เพราะคุณชอบตัวเองมาคือมาเลย แล้วคุณไม่ต้องพึ่งหรือมีอะไรเลยกับคนอื่นความรักของเขาเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยได้ดี รักตัวเองไม่ได้ ไม่มีทางเลย ที่คนอื่นจะรักคุณได้เพราะอะไรเพราะถ้าคุณยังไม่รักตัวเองนะแล้วคุณมองว่าคุณไม่ดีเนี่ยก็แปลว่าอะไรคนอื่นเวลาเขามารักคุณเนี่ยเขาก็จะมองสิ่งที่ไม่ดีเพราะ โอเคครับ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่ต้องนอนนะ วันนี้เป็นวันที่ต้องขอขอบพระคุณ ผู้ที่มีจิตใจดีจิตใจบุญหลายคนมากนะครับวันนี้ที่บ้านผมเนี่ยรู้สึกเหมือนกับเป็น แบ็คโครเลยอะ เพราะมีแต่คนเอาสินค้านะครับมาม่าขนมน้ำพริกข้าวนะครับ มา ให้ผมเนี่ย ได้เป็นสะพานบุญให้กับพวกเขานะเพื่อจะเอาสินค้าพวกนี้ไปบริจาคนะ ให้กับคนที่เขา ลำบากกับพวกเราอะนะตกงานกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยทำนะครับ แล้วก็ยังยินดีนะใครอยาก ส่งของมา เดี๋ยวเอาไปแจกนู่นแจกนี่นะครับผมกับปุ้ยเนี่ยตัดสินใจว่าเราคงไป พวกบ้านเอื้ออาทรเนี่ย ไม่ใช่ในปทุมอย่างเดียวนะแต่คงไปในกรุงเทพไปนู่นไปนี่นะเพื่อจะไปแจกนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนผมนะครับคุณเบอร์นาร์ดโอนะ ขนาดเขาเป็นคนสิงคโปร์นะ แต่เขามีธุรกิจในเมืองไทยนะเขายัง บอกว่านี่ขอเอาเงินเข้าบัญชีคุณทอมได้ไหม คุณผมเขาก็ถามผมก็ถามว่าอยากให้ทำอะไรเขาบอกว่าในภาวะวิกฤตอย่างเงี้ยบางทีเราจะนึกแต่ผู้ใหญ่นะ แต่เด็กๆเองเนี่ยนะครับจิตใจของเด็กๆเนี่ย ก็กระทบนะ เขาบอกงั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาอยากให้เอาไปซื้อขนมนะ ให้กับพวกเด็กๆนะครับก็ แน่นอนวันนี้วิ่งไปแมคโครเลย กวาดขนมนะครับทุกชั้นเลยที่จะกวาดได้นะครับ พวกนี้ก็จะไปแจกนะครับขนมให้กับเด็กเบื้องหน้าที่บ้านบ้านเอื้ออาทรนะอย่าลืมจิตใจของเด็กๆนะครับใครมีของเล่นเก่าๆนะ ใครมีอะไรที่ไม่ใช้แล้วนะครับเอามา
เก่าแต่ยังใช้ได้
เก่าเท่าที่ปุ้ยบอกว่าเก่าแต่ยังใช้ได้นะ ถ้ามีของพวกนี้ก็เอามาที่บ้านผมก็ได้นะเดี๋ยวผมจัดการ นะครับที่จะส่งให้นะเพื่อให้น้องๆนะครับที่พ่อแม่เขาจะเครียดช่วงนี้ เขามีอะไรใช้กันนะ อย่างที่บอกนะครับ คนละนิดคนละหน่อย ไม่ต้องเยอะ เราอาจจะเปลี่ยนโลกไม่ได้นะแต่อย่างน้อยเราเปลี่ยนสิ่งรอบข้างเราได้อะ ครับขอขอบพระคุณจริงๆครับบางคนนี่ขับมาจากสีลมเลยนะ บางน้อยก็มีบางใหญ่ก็มีขับมาถึงบ้านผมเพื่อจะเอาของมาให้นะครับ Really appreciate it อีกอย่างนะครับที่ต้องแสดงความขอบคุณนะก่อนที่จะไปพูดเรื่องที่จะพูดคืนนี้นะเพราะหลายคนบอกว่า ยังไงก็ว่างๆแล้วคุณทอมลองมาสอนประสบการณ์ชีวิตคุณทอมมั่งนะครับ topic ของคืนนี้จะเป็นว่า สร้างพลังให้ตัวเองได้ยังไงนะแชร์กันไปนะใครอยากดูนะ จากประสบการณ์ผมนะสร้างพลังให้ตัวเองได้ยังไง สำหรับคืนนี้ผมจะพูดเรื่องการรักตัวเองนะ สิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยถ้าเราอยากสร้างพลังให้ตัวเองนะคือเราต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีให้นะ แต่ก็อดขอบคุณไม่ได้นะไม่รู้คุณสมชายนะ อ่า ซี อี โอ ของ เอ ไอ เอส ดูอยู่หรือเปล่านะ คุณสมชาย appreciate มากนะที่วันนี้คุณส่งโน้ตขึ้นมา ที่บอกว่าที่ผมได้ไปทำ Facebook Live ต่อว่าพวกบริษัท มือถือเนี่ยว่าทำไมไม่ สนับสนุนให้มีเน็ตใช้กันฟรีเพื่อจะให้คนอยู่บ้านเนี่ยนะ แล้วคุณก็ติดต่อกลับมาเลยนะบอกว่าคุณได้ทำงานเต็มที่นะครับกับกสทชนะเพื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นได้นะ แล้วก็อยากประกาศให้กับทางประชาชนฟังนะครับอย่างที่ผมเคยออกวิดีโอไปแล้วนะ ว่า เอ ไอ เอส เป็นบริษัทแรกนะที่ทำสิ่งนี้นะครับให้กับประชาชนนะเดี๋ยววันจันทร์นี้เขาน่าจะประกาศแล้วนะ ก็ขอบคุณคุณสมชายมากขอบคุณ เอ ไอ เอส มากขอบคุณ my good friend นะครับ นะครับทุกคนนะที่ เอ ไอ เอส นะ ที่ ช่วยให้สิ่งนี้นะครับเกิดขึ้นได้นะแล้วก็หวังว่า ดี แท็ก True กสท ที โอ ที จะตามนะเพราะถ้าเราอยากให้คนอยู่บ้านเนี่ยเราก็ต้องให้อุปกรณ์เขาอยู่บ้านนะขอบคุณ เอ ไอ เอส มากนะครับคุณสมชายครับเป็นผลงานของคุณครับเพราะผมรู้คุณก็ work กันนี้มานานแล้วนะครับ แต่ appreciate นะที่คุณยังโอ้โหอุตส่าห์ ให้เครดิตผมนะแต่ it's credit undeserved เพราะจริงๆแล้วมันเป็นเพราะคุณครับคุณสมชายขอบคุณ เอ ไอ เอส นะครับที่เห็นนะครับว่าต้องคืนกลับให้ประชาชนนะอีกกลุ่มหนึ่งนะก็พวกดารานะปุ้ยก็บอกผมว่าพี่ทอมเนี่ยมีกลุ่มดาราเยอะนะออกไปเริ่มบริจาคเงินแล้วเนี่ยมีอะไรยาย่ามีใครบ้างนะปุ้ย
ชมพู่
ชมพู่ใครนะ ชมพู่อีกคนที่เล่นเป็นการะเกดใครนะ
เบลล่า
เบลล่านะครับเยอะนะที่ออกไป บริจาคเงินเนี่ยนะดีมากน้องๆนะ ไม่มีอะไรในโลกนี้นะครับดีกว่าการที่เราให้ได้ให้กลับ ที่เราได้ให้กลับนะก็แสดงความยินดีกับน้องๆพวกนี้นะครับแสดงความยินดีกับบริษัทบุญรอดนะที่ได้เข้าใจในแสดง ให้ไปตั้งห้าสิบล้านเลยนะ นะครับผม
มาร์คซักเกอร์เบิร์กให้เข้าไป
ผมรู้จักนะคุณนิดหน่อยนะคุณ นิดหน่อยเนี่ยนะครับเป็นคนที่น่ารักและดีนะเคยเป็นเจ้านายเก่าผมนะ ได้เขาบอกโอ้คุณทอมเคยมีปัญหากับสิ่งไม่ได้เหรอทำไมคุณทอมมาชมเขาล่ะ มันไม่เกี่ยวครับเรื่องส่วนตัวกับเรื่องทำบุญกับเรื่องให้สังคมเมื่อคนเขาทำดี ถึงเราอาจจะเคยมีปัญหากับเขาเราก็ต้องชมเขา นะครับ วิธีหนึ่งที่เราจะโชว์เห็นว่าเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยคือเราชมสิ่งที่ถูกต้องได้เราติสิ่งที่ไม่ดีได้ แต่เมื่อใครเขาทำดีเราชมเขานะครับโอเคพร้อมไหมยัง ผมเนี่ยนะอายุห้าสิบสาม ผ่านมาเยอะเห็นมาเยอะเจอมาเยอะ เวลาผม ไปประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะหรือไปเจอคนนู้นคนนี้เนี่ย จะมีคำถามอันนี้ตลอดนะ ทำไมคุณทอมรู้จักคนเยอะจังเลย ไม่รู้สิมันรู้จักเพราะรู้จัก นะครับเพราะ ด้วยธรรมชาติผมแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่รักคนน่ะผมชอบคนน่ะ I like people ผมชอบในการที่ได้ไปเจอคน นะครับ อันนี้เป็นจุดแรกเลยนะ ว่าเราต้องชอบในการเจอคนนะครับแล้วอ้าวแล้วคุณทอมไม่กลัวเหรอการที่ไปเจอคนการที่ไปแนะนำตัวเองให้คนเนี่ยเขาอยากเจอคุณทอมเหรอเขาจะไม่รังเกียจคุณทอมเหรอไม่เกรงใจมั้งเหรอเวลาไปขอ favor ใครไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่า ไม่นะ เพราะเราผมไปเจอใครเนี่ย ผมจะมีเจตนาที่เออนะเราอยากให้สิ่งดีกับเขานะ อยากให้สิ่งดีกับเขาเราอยากให้การเป็นเพื่อนของเราเนี่ยให้กับเขาอะนะครับเราไม่เคยเข้าไปเอาเปรียบใครนะ นะหลายคนก็บอกว่าเนี่ยคุณทอมเนี่ยชอบอวยคุณอนุทินชอบอวยคุณอนุทินนะเป็นเพื่อนดีกัน ใช่ครับผมเป็นเพื่อนกับคุณอนุทินผมชอบเขา นะครับเราจะเล่าอะไรให้ฟังอย่างนะว่าทำไมผมถึงชอบคุณอนุทิน เพราะตอนที่ผมกับคุณอนุทินเริ่มสนิทกันเนี่ยเชื่อไหมมีคนในสังคมเนี่ยเยอะมากอนุทินเขาเล่าให้ผมฟังนะ โทรไปเตือนเขาอย่าคบไอ้ทอมมันนะมันอย่างงู้นมันอย่างงี้มันอย่างนั้น อนุทินเขาตอบได้ดีมากเลยนะ เขาตอบว่าผมไม่สนใจ ว่าใครจะไม่คบทอม ผมสนใจ ใครที่คบทอมเพราะคนที่คบทอมแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลยเออเห็นไหมเขาวิธีมองผมดีนะก็ always appreciate นะ ก็นี่คือการที่เราเป็นเพื่อนกันนะครับงั้นตอนนี้นะผมอาจจะไม่ได้เจอพวกคุณ โดยตรงนะทาง Facebook นะเราเป็นเพื่อนกันนะแต่นี่บอกผมก็พยายามนะมีอะไรช่วยนะครับใครมีปัญหาอะไรโทรมานะติดต่อมาช่วยกันได้ช่วยกันคนละนิดเรายินดีโอเคคราวนี้มาพูดเรื่อง นะครับ มองบวกนะพัฒนาตัวเองได้ยังไง นะครับ สร้างพลังให้ตัวเองได้ยังไง สิ่งแรกนะครับเราต้องหัด รักตัวเองก่อน คนเรานี่แปลกนะอ่ะนี่จะเริ่มสอนแล้วนะ ไม่ต้องจดโน้ตนะฟังอย่างเดียวนะ คนเรานี่แปลกนะ มนุษย์เราเนี่ยแปลก เราจะออกไปพยายามหาความรักจากคนอื่นตลอด ครับ I want to find love I want to find true love ฉันอยากไปเจอคนที่รักฉันจริง ฉันอยากหาความรัก เพราะในชีวิตฉันไม่มีความรักเนี่ย ชีวิตฉันไม่มีค่า ไม่คุ้มอยู่คนเดียวไม่ได้ แต่แปลกอย่างนะ ไอ้ที่ออกไปหาความรักจากคนนู้นคนนั้นคนนี้จากผู้ชายจากผู้หญิงจากเพื่อนจากอะไรเงี้ย แต่ลืมหาความรักจากคนเดียว นั่นก็คือตัวเอง แปลกดีไหมคนเราเนี่ย จะพยายามวิ่งออกไปหาความรักจากคนนู้นคนนี้ไปหาความรักจากเหล้าไปหาความรักจากยาเสพติดไปหาความรักจากบุหรี่ไปหาความรักจาก การใช้เงินไปหาความรักจากแฟนไปหาความรักจากเพื่อน แต่คนที่ ควรจะหาความรักมากที่สุดเนี่ย ก็คือคนที่มองกลับ เวลาคุณมองเข้าไปในกระจกก็ตัวคุณเอง นี่เป็นสิ่งที่แปลกอะ แปลกมาก แปลกมาก ทำไมเราถึงไม่รักตัวเอง คนส่วนมากนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเจอเลยนะ จะติตัวเองตลอด ฉันสวยไม่พอ ฉันหล่อไม่พอ ตาฉันชั้นเดียว หน้าอกฉันเล็กไป ฉันตัวเตี้ยไป ฉันสูงไป ฉันอ้วนไป ผมฉันหัวล้านไป เต็มไปหมด คนเราเนี่ยแปลกอะ จะไม่ค่อยติคนอื่นนะ แต่กับตัวเองเนี่ย โอ้โห ติได้ตลอด ฉันไม่ดีพอ ฉันอย่างงู้น ฉันอย่างนี้ แปลกดีไหม งั้นสิ่งแรกนะครับ คุณอยากมีพลังนะ ถูกต้องครับหนุ่ย นี่นะ คุณพงสุขนะ หนุ่ยนี่เป็นคนที่ผมนับถือ แล้วก็ appreciate ตลอดนะ นอกจากเป็นนักธุรกิจที่ดีแล้ว เป็นเพื่อนที่ดีนะ แต่เป็น great family man นะครับ แล้วผมเชื่อว่าคุณ หนุ่ยเนี่ยนะครับ เบอร์ไตไฮเทคนะ เป็นคนที่เบไตนะครับ
แบไต แบไต
แบไตขอบคุณมากปุ้ย โทษทีหน่อย นะ ก็เป็นคนที่รักตัวเอง ผมเจอคนที่ประสบความสำเร็จมาเยอะมาก โดนัลด์ทรัมป์ บิลคลินตัน ฮิลลารีคลินตัน โทนี่ ฟ r ร์นันเดส ริชาร์ด แบรนสัน คนพวกนี้เขามีคนสำหรับเหมือนกันหมดนะ คือเขารักตัวเอง รักตัวเองกับเห็นแก่ตัวคนละอย่างนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ รักตัวเองไม่ได้หมายความว่าเห็นแก่ตัวนะ แต่ความหมายคืออะไร คือ appreciate ตัวเองซะจน นะครับ ยินดี ที่จะออกไปรักคนอื่นได้ หรือยินดีที่ยอมจะรับความรักของคนอื่นได้ นะครับ อ่ะ ก่อนนอนนะ ผมจะให้ ทริคอย่างหนึ่งเวลาผมสอนที่ธรรมศาสตร์จุฬาอะไรอะไรเงี้ยนะ ผมใช้เด็กนักเรียนเนี่ยทำอย่างนี้นะ ก็คืออะไร จะบอกว่าก่อนนอนนะน้องนะ ลองไปมองกระจก นั่งนิ่งๆนะ ลองดูดิครับ ทริคนี้นะ ไปมองกระจก แล้วดูสิ ว่าเรามองตาคนที่มองเรากลับได้ไหม เราภูมิใจในคนที่มองเรากลับได้ไหม เราชมคนที่มองเรากลับได้ไหม ว่าเขาเป็นคนดี เชื่อไหมครับ ส่วนมากทำไม่ได้นะ หนึ่งเวลามองตัวเองในกระจกเนี่ย เราจะไม่ค่อย เขาเรียกซบตาใช่ไหมปุ้ย
สบตา
สบตากับคนคนนั้นเท่าไหร่นะ ไม่รู้ทำไม เชื่อป่ะเนี่ย แปลกมาก แปลกมาก เราจะมองสายตาเข้าไปแล้วเราจะมองเห็นแต่ความล้มเหลวของเขา ความไม่ดีของเขา นะครับ แต่เราลืมไปอย่างนะ คนนั้นคือเรานะ แล้วผมจะสอนอะไรไว้อย่างเลยนะ ช่วยไม่ได้ครับ คุณต้องอยู่กับคนคนนั้นอะไปตลอดชีวิตเลย and that's the truth.
คิดที่ผมพูดหน่อยนะ ถ้าคุณยังมองตาคนที่มองคุณกลับจากกระจกไม่ได้เลยเนี่ยหรือคุณไม่ภูมิใจในตัวเขานะ แล้วคุณจะทำยังไงอ่ะเพราะเขาคือคุณแล้วคุณต้องอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตอ่ะ เคยคิดอย่างนี้ไหม โอเคสมมุติไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณมองเขาเข้าไป แล้วคุณเห็นว่าคนที่คุณมองเข้าไปเนี่ยเขาไม่ดี วิธีคืออะไรไม่ให้มากครับ ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเขา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเขา แต่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเขาเนี่ยไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นนะไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นชอบเขานะแต่ให้คุณชอบเขา คนเราต้องมาทบทวนตัวเองว่าทำไมเราไม่รักตัวเอง และถ้าเรารักตัวเองไม่ได้นะแล้วเราไปหาความรักจากคนอื่นตลอดนะ มันจะไม่มีทางเลยที่เราจะประสบความสำเร็จ เพราะไม่มีใครในโลกนี้ควรจะรักตัวเราเองได้เนี่ยเท่ากับตัวเราแบ่งให้ถูกนะครับรักตัวเองไม่ได้หมายความเห็นแก่ตัวนะรักตัวเองคืออะไรคือหนึ่ง เราภูมิใจในตัวเรา เราภูมิใจที่รู้ว่า คนคนนี้ ที่ชื่อว่าเราเนี่ย เขาเป็นคนที่ดีเขาเป็นคนที่เก่งเขาเป็นคนที่แก้ปัญหาได้เขาเป็นคนที่เวลามีพายุเนี่ยนะครับเขาคือร่มให้คุณ ถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณคือคนคนนี้นะคุณจะไม่มีทางเลย ที่จะสร้างพลังให้ตัวเองได้ คุณต้องเชื่อ ว่าคนที่คือคุณเนี่ย คือคนที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุด แล้วทุกคนก็ควรจะมาชอบคุณเพราะอะไรเพราะคุณชอบตัวเองมาคือมาเลย แล้วคุณไม่ต้องพึ่งหรือมีอะไรเลยกับคนอื่นความรักของเขาเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยได้ดี รักตัวเองไม่ได้ ไม่มีทางเลย ที่คนอื่นจะรักคุณได้เพราะอะไรเพราะถ้าคุณยังไม่รักตัวเองนะแล้วคุณมองว่าคุณไม่ดีเนี่ยก็แปลว่าอะไรคนอื่นเวลาเขามารักคุณเนี่ยเขาก็จะมองสิ่งที่ไม่ดีพวกนั้น ถามตัวเองสิครับ คุณอยากได้เพื่อนยังไง ส่วนมากนะคนอยากได้เพื่อนที่อะไร คิดบวก เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สนุก ช่วยแก้ปัญหาในยามวิกฤต ไม่ทิ้งคน สปอร์ต แต่ก็ไม่ใช่ว่า ผลาญ มีความรู้ นั่นคือเพื่อนที่ทุกคนต้องการนะ งั้นถามตัวเองก่อนเดี๋ยวนี้เลยคุณคือคนนั้นหรือเปล่า เพราะถ้าคุณต้องการเพื่อนอย่างนั้นนะเขาก็ต้องการสิ่งนั้นจากคุณ ไปคิดดูว่าคุณเป็นคนนั้นหรือเปล่าคุณเป็นคนที่มองโลกในทางบวกหรือเปล่า คุณเป็นคนที่เพื่อนพึ่งพาได้ไหมแก้ปัญหาให้เขาได้ไหมคุณเป็นคนที่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไหมเพราะถ้าคุณไม่เป็นนะครับ ไม่มีใครอยากคบคุณหรอกแต่สุดท้ายแล้วคุณเองก็ไม่อยากคบกับคุณ นี่คือความแนะนำของผมนะการรักตัวเองนะ ผมชอบคนเนี้ย I really like Tom จริงๆ คนบอกบางทีเนี่ยผมโรคจิตนะ ผมจะนั่งอยู่คนเดียวได้นะ แล้วผมจะยิ้มของผมอะ หลายคนก็ถามว่าทำไมพี่ทอมยิ้มตลอดล่ะ พี่บอกว่าก็เพราะพี่อยู่กับพี่ไง I actually enjoy myself นะครับ ถามตัวเองสิ อยู่คนเดียวได้ปะ ในภาวะโควิด สิบเก้า เนี่ย เราต้องอยู่ด้วยตนเองเนี่ยสูงมากนะ นะครับ พูดได้เต็มปากไหมถ้าดูกันอยู่ตอนนี้นะ ลองพูดได้ไหม ผมหรือดิฉันนะ รักตัวเอง พูดได้ไหมพูดกันเดี๋ยวนี้เลยสิ หรือพิมพ์ให้ผมเห็นหน่อยได้ไหมพิมพ์ขึ้นมาเลย ผมหรือดิฉันรักตัวเอง try พิมพ์เข้ามาเลยนะครับ คุณทอมครับ ผมรักตัวเอง คุณทอมครับ ดิฉันรักตัวเอง แล้วลองให้เหตุผลมานะ ว่าคุณรักตัวเองเพราะอะไร ลองดูสิทำได้ไหม ทำเดี๋ยวนี้กันเลย เอาข้อเดียวพอนะ ผมหรือดิฉันรักตัวเองเพราะอะไร ครับ ผมเนี่ยรักตัวเอง เพราะผมคิดว่าผมเป็นคนให้ example นะ ผมรักตัวเอง เพราะผมเป็นคนให้ อ่ะลองพิมพ์กันดูนะ ว่าเหตุผลที่คุณรักตัวเองเพราะอะไร อยากสร้างพลังให้ตัวเองนะครับ ต้องรักตัวเองก่อน เชื่อผม ทบทวนไปดู นะครับ หน้ากระจกนะ ยิ้มให้กับคนที่เขามองกลับ บอกว่าเขาเราภูมิใจในตัวเขา เราคิดว่าเขาเป็นคนดี เราอยากอยู่กับเขาไปให้นานที่สุดให้นานได้ เราจะดูแลเขาในการที่สุขภาพเราจะดี เราจะดูแลเขาในการที่เราจะจิตใจดี เราจะดูแลเขา เพราะสุดท้ายนะครับ เขาก็คือคุณ นี่สำหรับบทเรียนคืนนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทุกคืนนะ ยังไงก็ว่างๆกันแล้วนะ หวังว่าผมจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้นะครับ หวังว่าช่วยนะ คอมเมนต์มาอยากรู้เรื่องอะไรผมจะได้ให้ พรุ่งนี้ผมจะพูดเรื่องว่า นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เริ่มชีวิตยังไง เพื่อไปสู่ความสำเร็จเอาไหม นะ เพราะผมเนี่ยเริ่มมาหลายครั้งแล้ว นะครับ แล้วผมก็คิดว่าผมเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่ง ผมมีภรรยาที่แสนที่จะดี ผม appreciate ภรรยาผมมาก ผมมีลูกที่น่ารักไม่เคยทำปัญหาให้พ่อแม่เลย ผมมีอดีตภรรยาที่เป็นแม่ที่ดี แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดี ผมมีเพื่อนร่วมงานที่ผมภูมิใจ แล้วไม่เคยเรียกว่าเป็น ลูกน้องเลย แต่เรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน พรุ่งนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี้นะครับ ทุกคืนดีไหมสักแป๊บหนึ่งนะ เรามานั่งคุยเรื่องพวกนี้กันในการโควิด สิบเก้า เพราะยังไงเราต้องอยู่ด้วยกันนะ ไปอีกสองอาทิตย์นะ ใช้เวลานี้เพื่อจะปรับปรุงตัวเองดีกว่า เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะรักตัวเองกันมากขึ้น ขอบคุณ appreciate นะครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะ ที่บริจาคเงินกันนะ พวกดารานะ ชอบมาก ยาย่านี่ โอ้โห เป็นไอดอลผมเลยนะ ชอบมากน้องคนนี้ นะครับ วูดดี้นะ great stuff buddy อ่า great stuff นะน้องวูดดี้นะวันนี้ก็คุยกันนะครับ วูดดี้เขาเอาเงินไปบริจาคให้โรงพยาบาลนะอาทิตย์หน้าผมกับวูดดี้ก็อาจจะทำอะไรด้วยกันนะครับเพื่อไปสนับสนุนพวกพยาบาลกับหมอนะ ก็ขออย่าจะอย่าให้ทุกคนลืมนะครับ เราต้องให้เกียรตินะ แล้วก็สนับสนุนนะครับพวกหมอพวกพยาบาลนะที่เขาอยู่แถวหน้าเรานะเขาเป็นคนรบโรคนี้ให้เราเลยนะครับ ตบมือให้เขาเจอเขาไหว้นะครับ เข้าไปบอกเขาว่าเรา appreciate เขานะ คืนนี้ก่อนจบนะครับผมขอ ให้ทุกคนนะ ปิดตาแป๊บหนึ่งนะปิดตาแป๊บหนึ่งนะ โอเคปิดตากันแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดตาขึ้นมานะ เราพูดให้ตัวเองฟังเดี๋ยวนี้เลยครับ ผมหรือคุณนะนี่พูดให้ตัวเองนะ ผม appreciate คุณ คือหมายความคุณ appreciate ตัวเองนะพูดให้ตัวเองฟังเลยครับ ว่าคุณ appreciate คุณ พูดกันหน่อยครับ ผม appreciate คุณให้คุณตัวเองของคุณรู้ว่าคุณ appreciate เขา เพราะเขาต้องอยู่กับคุณไปอีกยาวอีกนานให้เขารู้ครับว่าคุณ appreciate เขา ขอบคุณ ตัวคุณเอง ขอบคุณ ตัวคุณเอง Good night ครับ